ช่วยกัน
ครับผมสวัสดีครับ ผมชื่อนายวินัยอีสานะครับ เด้อผมอยู่ร้อยเอ็ดนะครับบ้านยันทงตำบลสิงโคกอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ครับผมมื้อนี้ ลูกหลานฝากเนื้อฝากตัวน้ำในเด้อครับ เด้ออีกหนึ่งคนนะครับ ผมมาร้องเพลงอยู่ที่วัดพระธาตุวาโยนะครับ ตอนนี้ เชียร์ลูกหลานเด้อครับ เด้อลูกหลานยากจนนะครับ ตอนนี้กัน บ่ได้ร้องเพลงก็ขายข้าวโพดนะครับ มีข้าวโพดต้ม มีบักม่วงนะครับยามมื้อแลงนะครับ ผมดีใส่ชุดเงาะอยู่ประจำนะครับ อยู่วัดพระธาตุมาโย บางเทีก็ใส่ชุดลิเกความลำบากมา ตะกี้ตะกอนนะครับ ผมอยู่พนมสารคามนะครับ ผมขายลูกชิ้นทอดนะครับ ขายบ่ดี ผมก็เลยมาทำอาชีพเก่าคือหมอลำ นะครับ ก็คือว่า ให้พี่น้องได้มีความสุขและรอยยิ้มนะครับ ฝากเนื้อฝากโตน้ำนะครับอีกหนึ่งคนนะครับ ลูกหลานยากจนอีหลีอีหลีนะครับ ฝากเนื้อฝากโตน้ำแน่เด้อครับผม ครับผมถ้ามีงานประจำปี ผมก็ไปเด้อครับ เด้อบ่ว่าที่วัดไหนบ่ว่าที่ไกลบ่ว่าที่ไกลนะครับ ผมก็ไปคือกันแหละครับพอดี มีคนพาไปนะครับ ผมก็ได้ไปนะครับ พอดีตอนนี้ผมตั้งหลักอยู่ที่วัดพระธาตุวาโยนะครับ ผมก็คือถ้ามีงานอย่างนี้ผมก็ ไปร้องรำต่างหากครับ เขาสงสารเขาก็เชิญผมขึ้นเวทีนะครับ คือตอนนี้งานยังไม่มีครับ ผมก็เลยลำบากมากครับ ก็เลยผมก็เลยมาเปิดหมวกนะครับ มีชุดเปิดหมวก มีเครื่องเสียงนะครับ มีชุดลิเก มีชุดเงาะนะครับ ตอนนี้ผมยังอยู่ที่ชุดเงาะนะครับ คือเมื่อเช้า เมื่อเช้าผมก็ได้ไปโปรโมทกล้วยนะครับ เมื่อเช้าผมก็ได้มานิดหน่อยนะครับก็สงสารนะครับ ผม ฝากเนี่ยฝากตัวน้ำเนเด้อครับผม ลูกหลานอีกคนหนึ่งคือนายวินัยอีสานะครับ อ่าเมื่อนี้ลูกหลานมาเปิดหมวกนะครับ ขอโชคขอลาภน้ำพีน้ำนองนะครับ ผู้ใดเมตตาสงสารก็แวะเข้ามาหากันเด้อครับ เด้ออยู่ที่วัดพระธาตุวาโยนะครับ วัดห้วยน้ำซับนะครับ วัดหลวงพ่อปลดหนี้เด้อพี่น้องเด้อที่พ่อกันอยู่ประจำนะครับ หาลังเทียวันจันทร์ฮอดวันศุกร์กันบ่มีคนผมก็ดีแบกบกม่วงขาย แบก ข้าวโพดขายนะครับบ่ว่าที่ ของขายหลาย ๆ อย่างนะครับอยู่นี่อ้อมอยู่วัดนี่แหละครับ พี่น้องนะครับฝากเนี่ยฝากโตอย่าลืมมาอุดหนุนกันในเด้อครับ เด้อผมสิใส่ชุดเงาะอยู่ประจำ
ครับผมครับครับขอบคุณหลายๆครับ
มันจะมีไม้คานด้วยนะครับ
ครับผมข้าวโพดครับผม
ผมสิใส่ชุดเงาะประจำนะครับ ส่วนมากผมสิใส่ชุดเงาะกับชุดลิเกเด้อพี่น้องเด้อฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ